ยังเหลืออีกผืนหนึ่งนะครับแหผืนหนึ่งอยู่ ป๊าด ตามมาลุ้นมานำกันครับผมว่าเป็นจั่งใดเนาะ บาดนี้สิได้สิหมานบ่นะครับ แหบาทแรกหว่านไปแล้วครับผม ต่อไปแหบาทที่สองเนาะครับเนาะ มันทรงสิได้ นะครับ ปลดแหอยู่นะครับเนาะ อยู่นี่มันอยู่หน้าฝายอยู่หน้าปูนนะครับ โอ้ยเบิ่งนะครับแบกมาแล้วแบกมาแล้ว อันนั้นที่อยู่ในแหนะครับ ต้องไปปลดโดนเติบนะครับ เพราะว่ามันข้องกันกับไม้ทางใต้ว่าซั้น ผมเลยปิดกล้องไว้เลยนะครับ โดนแรง เห็นบ่ครับพู้นน่ะ ป๊าดนะครับ ป๊าด บัดนี้ครับ สี่สิบห้าสิบโลได้นะครับนี่ มันอาจจะบ่ปานนั้นนะครับ <laughs> ก็ประมาณสามสิบโล อาจจะถึงอยู่ครับผม แต่ว่าส่วนหลายสิเป็นปลาบักแปบนะครับนี่ ป๊าดนะครับ เฮ็ดหนักอึ้งตึงครับพู้นน่ะ โอ้โถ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  เบิ่งทรงสิได้ไปปลดอยู่บ้านดอกครับผม ปลดอยู่นี่มันสิบ่คือดอก โอ้ย อยู่แหอีกครับบัดนี้ เอ้า ยังเหลืออีกผืนหนึ่งนะครับ แหผืนหนึ่งอยู่ ป๊าด ล้วนๆเลยครับ <laughs> เต็มถุงพายครับผม ทั้งแหทั้งปลา โอ้ย แน่นติ๊กครับผม เอาผมเบิ่งแหผืนต่อไปครับ อยู่ใช่ล่ะแหผืนต่อไปก็ได้ นี่นะครับ อยู่บริเวณนี้ล่ะ นี่แหละครับเชือกเพิ่นก็สาวอยู่นั่น ถ้าเบิ่งตอนแบบใกล้สิขึ้นแล้วนะครับผม ตุ่มขึ้นมาแล้วครับผม งัดขึ้นได้บ่ครับ เอ้อ พู้นครับ เหลืออีกอยู่นะครับ เหลืออยู่ อั่น ตัวติดอยู่กลางแหนะครับ นี่ครับผม อาญะเต็มอยู่ครับผม เบิ่งทรงบ่สิพอแล้วล่ะครับ เนี่ยครับผมมันสิพอแล้วนะครับ ครับผมก็ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ